สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆเพื่อสุขภาพดูสิ่งนี้กันนิดหนึ่งครับ
ต้อนรับพี่ปอภาคภูมิเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขวัญครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และแฟนรายการข่าวเย็นช่องอมรินทร์ครับ
ค่ะ
เดือนนี้เข้าสู่เดือนเมษายนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อืม
แล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วันสัปดาห์หน้าจะเริ่มต้นเข้าสู่เทศกาลใหญ่ของปีก็คือปีใหม่ไทยหรือว่าเทศกาลสงกรานต์
ใช่เลย
วันนี้เลยขออนุญาตครับเอาโปรสงกรานต์หยิบมาฝากแฟนรายการช่องอ่มรินทร์
ค่ะ นี อืม
ให้ขวัญให้คุณพ่อคุณแม่และแฟนรายการลองคำนวณราคาของแต่ละชิ้นที่เราหยิบมาฝาก
ค่ะ
ว่าราคาถ้าเต็มโต๊ะขนาดนี้ราคาเท่าไหร่เนาะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้ฟังแต่ก่อนอื่นครับให้ดูโรงงานของเรานิดหนึ่งครับผมมาในนามของโรงงานของโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนย้ำนะครับโรงงานของโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนจดทะเบียนในตลาดทรัพย์
ค่ะ อืม ค่ะ
แปลว่าเป็นมหาชน
อ๋อ
เราเปิดมาเกินสิบปีดังนั้นใครที่เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่เข้าไปที่ Google แล้ว search คำว่าโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนเอาเฉพาะเปิดโรงงานนะครับเกินสิบปีและช่วงสามปีถึงสี่ปีที่ผ่านมา
อืม
เราเข้าสู่ตลาดทรัพย์เป็นมหาชน
ว้าว
ในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนดังนั้นทุกสินค้าที่เราหยิบมาฝากในช่องอมรินทร์มาตรฐานต้องสูงดังนั้นใครที่มองหาของฝากของขวัญช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์
อืม
อยากให้ลองดูเซตนี้และโปรนี้ดูอ่ะขอ insert โรงงานดูและให้ขวัญกับคุณพ่อคุณแม่ลองคำนวณราคาไปพร้อมกันเนาะ
ค่ะ โอเค
ว่าเซตใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติหรือถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ไหนๆๆ
ต้องราคาเท่าไหร่อ่ะเบิกของล็อตที่หนึ่งแล้ววางไว้ตรงนี้ได้เลยครับ
ต้องว้าวนะพี่ปอ
ต้องว้าวอ่ะปกติงาดำช่วยเรื่องอะไรครับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่า
ค่ะ อืม
ขอส่วนประกอบของงาดำขึ้นมาอวดแฟนรายการช่องอมรินทร์หน่อยผมย้ำท่านผู้ชมเนาะตัวนี้ความแตกต่างคือใส่ทั้งงาดำ
โอ้โฮ ค่ะ
และใส่ทั้งคอลลาเจนประเภท type ทูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับงาดำมีส่วนช่วยเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อ
อะฮะ อืม
และคอลลาเจน type ทูช่วยเรื่องหัวเข่าโดยเฉพาะ
ค่ะ
ปกติหนึ่งกล่องคือหกร้อยบาทกินได้หนึ่งเดือนสามสิบแคปซูล
อื้อฮือ
สามกล่องราคาคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ค่ะ
ตั้งราคานี้ไว้ก่อนนะครับเบิกของล็อตที่สองและวางไว้ในรายการครับยังมีอีกตั้ง
อุ๊ย
หนึ่งพันแปดร้อย ไว้นะครับและนี่คือคอลลาเจนนะครับกระป๋องเงินตราโดนัทออกจากโรงงานมหาชน
โอ้ ดูดี
ให้ขวัญและท่านผู้ชมดูราคาบนหน้าจอนิดหนึ่งครับปกติเราวางจำหน่ายตามบูธวสันต์
ค่ะ อืม
ซี เจ Big C และ Lotus สินค้าไม่ดีจริงไม่สามารถวางจำหน่ายได้
อา ค่ะ
หนึ่งกระป๋อง หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนราคาแบบจัดโปรแล้วนะครับเราขายอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าตีกลมๆคือประมาณสามร้อยบาท
อืม ใช่
สามกระป๋องอย่างต่ำคือเก้าร้อยบาท
ค่ะ
เมื่อกี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทบวกเก้าร้อยบาทคือเป็น สองพันเจ็ดร้อยบาทละ
สองพันเจ็ดร้อย แล้ว
อ่ะแล้วก็คอลลาเจนกระป๋องเงินหนึ่งความพิเศษคือออกจากโรงงานมหาชน
อือฮึ
สองขอส่วนประกอบขึ้นมาอวดแฟนรายการนะครับตัวนี้ใส่ทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์ไดเปปไทด์มันช่วยอะไรครับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่า
โอ้
และเราใส่ไตรเปปไทด์ไตรเปปไทด์มันช่วยอะไรครับผมไม่หลุดร่วงง่าย
อุ๊ย อันนี้ด
ผิวแข็งแรง
ี อืม
เล็บแข็งแรงไม่หักง่ายเราใส่ครบจบแล้วตอนนี้ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือเราใส่โปรไบโอติกเข้าไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
ปกติเวลาใครจะกินโปรไบโอติกต้องซื้อแยกหรือต้องกินพวกนมเปรี้ยวพวกโยเกิร์ตแต่ตัวเนี้ยเป็นสูตรลับเฉพาะจากโรงงานของเราคือใส่โปรไบโอติกเข้าไปอ่ะขอส่วนประกอบลงปกติหนึ่งกระป๋องแบบจัดโปรแล้วคือประมาณสามร้อยบาท
ใช่ อืม ค่ะ อือฮึ
สามกระป๋องคือเก้าร้อยบาทเซตแรก หนึ่งพันแปดร้อย บาทบวกอีกเก้าร้อยบาทเป็นสองพันพันเจ็ดร้อย
สองพันพันเจ็ด
ตั้งราคาไว้ก่อนเนาะ
อืม สองพันเจ็ดแล้วนะ
เบิกของล็อตที่สามเข้ามาเลยครับอ่ะแล้วให้ทายราคาเล่นๆนะแต่โปรนี้บอกแล้วก่อนว่าเป็นการต้อนรับสงกรานต์เมื่อกี้
หา โอ้โฮ
หนึ่งพันแปดร้อย
ค่ะ
บวก เก้าร้อย เป็น สองพันเจ็ดร้อย บาท
ค่ะ
ตัวรังนกขออนุญาตกล้องจับมาหน่อยครับ
นี่
ความพิเศษของรังนกตัวนี้คือหนึ่งเป็นรังนกแท้
ค่ะ
เราจดแจ้งเป็นรังนกแท้ตามที่เห็นบนหน้าจอเลยนะครับและตัวนี้จุดเด่นก็คือหนึ่งออกจากโรงงานมหาชนสองตัวนี้ใส่นานะและใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์ลงไปอ่ะขอเสริมประกอบขึ้นมาหน่อยครับ
อือฮึ ค่ะ โอ้โฮ
คือปกตินานะมันช่วยอะไรครับเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและคอลลาเจนก็มันช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวและก็ความแข็งแรงให้กับร่างกาย
ค่ะ อือฮึ
หกขวดปกติหนึ่งขวดคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหกขวดคือเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
โอ้โฮ
เมื่อกี้ สองพันเจ็ดร้อย
นะสองพันเจ็ด
บวกประมาณอีกเจ็ดร้อยบาทเป็น สามพันสี่ร้อย บาทอ่ะถามขวัญท่านผู้ชมแบบนี้เซ็ตใหญ่ๆแบบนี้ถ้าฝากเป็นของขวัญช่วงเทศกาลสงกรานต์ขวัญคิดว่าราคาลดแบบเต็มที่จาก
อืม ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยบาทอ่ะสามพัน
จากสามพันห้าร้อยใช่ไหม
อ่ะเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
สามพันห้าร้อย สัก สองพันเก้าร้อย ขวัญว่าโอเค
ยังแพงไปอยู่ครับ
จริงเหรอ?
อ่ะอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ สองพัน กว่าๆยังแพงไปอยู่ครับ
พอขายได้เหรอ ลดกว่าเนี้ย
ได้บอกแล้วว่าให้เพราะเป็นโปรสงกรานต์และโรงงานมาขายของเองอ่ะให้เท่าไหร่ดีครับ
จริงเหรอ? พันเก้า อะ
ยังแพงไปครับหมดหน้าจอวันนี้ให้จ่ายแค่
ว้าย
หนึ่งพัน บาทถ้วน
สาม อย่างนี้เหรอคะ?
สามอย่าง หนึ่งพัน บาทถ้วนและ
โอ้โฮ
รังนกก็หนักงาดำก็หนักคอลลาเจนก็หนักเราบริการส่งฟรี
อื้อฮือ
และเราบริการเก็บเงินปลายทางเฉพาะวันที่
ค่ะ
โรงงานมาขายของเองอ่ะผมไล่เรียงแบบนี้อีกหนึ่งรอบเนาะ
เท่านั้นนะ อืม
ไล่เรียงอย่างแรกก่อนไปใกล้ๆขวัญก่อนก็คือตัวรังนกครับรังนกตัวนี้คือหนึ่งมีส่วนผสมของนานะและก็คอลลาเจนไดเปปไทด์ดังนั้นรังนกให้จำง่ายๆครับช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงร่างกายไม่สดชื่น
ค่ะ นี่เลย อืม ค่ะ
อยากให้ลองกินตัวรังนกนี้ดูเนาะอ่ะขอเสริมประกอบรังนกขึ้นมาหน่อยครับดังนั้นผู้ชมแบบนี้เนาะรังนกของเราจุดเด่นคือออกจากโรงงานมหาชน
อืมๆ ค่ะ อืม
เราใส่นานะและใส่คอลลาเจนเข้าไปเนาะดังนั้นใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงรังนกช่วยให้แข็งแรง
ค่ะ น่าทานมากเลยอะ
อ่ะน่าทานท่านผู้ชมว่าตัวนี้รังนกเต็มๆคำและเป็นรังนกแท้หกขวดเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับอ่ะคอลลาเจนขอราคาขึ้นมาหน่อยครับปกติหนึ่งกระป๋องราคาเกือบสามร้อยบาทแล้วเนาะสามกระป๋องราคาอย่างต่ำคือประมาณเก้าร้อยบาท
อืม ค่ะ เออ อืม ใช่ค่ะ
อย่างต่ำเซตนี้รวมกันก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วเนาะ
โอ้โฮ
และบวกตรงนี้นะครับบวกงาดำขอเสริมประกอบงาดำขึ้นหน่อยงาดำตัวนี้ความพิเศษก็คือมีส่วนผสมทั้งงาดำช่วยเรื่องกระดูกข้อข้อต่อและก็ในส่วนของนะครับคอลลาเจนประเภทไทป์
ค่ะ อืม ค่ะ
ทู ที่ช่วยเรื่องหัวเข่าโดยเฉพาะ
อืม
ตัวนี้สามกล่องก็อีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทหมดหน้าจอคือ สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน บาท
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลจ่ายแค่พันเดียวและเราบริการส่งฟรีใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เลยครับเราไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดอมรินทร์อยู่และดูข่าวเย็นอยู่ผมอยากให้โทรก่อนสักห้าโมงกับอีกสิบห้านาทีเนาะ
ค่ะ ได้เลย
หมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวครับคุณได้ในส่วนของงาดำสามกล่อง
เออ
คอลลาเจนอีกสามกระป๋องแล้วก็รังนกแท้อีกหกขวดหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวครับใครสนใจโทรครับ
โอ้โฮ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ย้ำนะหมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมากจ่ายแค่พันเดียวครับได้รังนกนะครับหกขวดคอลลาเจนอีกสามกระป๋องแล้วก็งาดำอีกสามกล่องใหญ่หมดหน้าจอคือสิบสองชิ้นจ่ายแค่พันเดียวครับใครสนใจโทรครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับก่อนเปิดโปรยหนึ่งรอบให้ดูโรงงานของเรานิดหนึ่งครับโรงงานของเราเป็นมหาชนครับจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เราจึงสามารถทำราคาสิบสองชิ้นจ่ายแค่พันเดียวบวกส่งฟรีเนาะขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเลยครับวันนี้ใครที่เปิดช่องอมรินทร์ทีวีผมย้ำเนาะหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวครับคุณได้งาดำสาม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ
ได้คอลลาเจนอีกสามรังนกอีกหกหมดหน้าจอแบงค์พันใบเดียวครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดและวันนี้พิเศษเบิ้ลสองชุดเรามีของแถมไปด้วย
ใช
ย้ำนะครับเบิ้ลสองชุดเรามีถั่งเช่าให้กินฟรีอีกสามกล่องหนึ่งชุดหนึ่งพัน
่ ว้าวมาก โอ้โฮ
สองชุดมีของแถมผมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ครับครับ
พันเดียวได้ครบเลย นี่
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับใครสนใจรีบสั่งกันได้เลยครับปิดท้ายข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้นะครับไปด้วยภาพจุดเช็คอินใหม่กลางเมืองพัทยาครับเขาบอกว่าเป็นบ้านหรูติดตุ๊กตาหมีหลากสีเต็มบ้านชาวบ้านแห่ไปถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกกันครับพิกัดอยู่ตรงบริเวณถนนสุขุมวิทจังหวัดชลบุรีซอยสุขุมวิทพัทยาห้าสิบสองครับลากันไปด้วยภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ